ตอนนี้ดาวอยู่ที่คุ้มดำเนินรีสอร์ทที่พักสวยมากค่ะทุกคนติดริมน้ำแบบนี้เลย บรรยากาศดีมากเลยนะคะ
อ่านี่นะครับอันนี้เขาเรียก Lake Villa นะครับโซนนี้
ใช่ค่ะ
นี
ติดริม่น้ำแบบนี้เลยค่ะ ดูที่พักทรงสวยมากเลยนะคะเดี๋ยวดาวจะพาทุกคนไปดูห้องพักกันนะคะ
นี่นะครับนี่ นี่เขามีอ่างด้านหน้าด้วยนะเออหลังนี้เนี่ยมีอ่างด้านหน้าด้วย
มีให้แช่อ่างแบบฟินๆเลยค่ะ
อ่าเดี๋ยวพาไปดูกันนะครับเฮ้ย
วิวทะเลสาบนะคะ เนี่ยเขาแบบวิวมีน้ำพุด้วยตรงนี้ค่ะ
อ่า สวยมาก นี่เป็นไงบ้างดาว
ฟินมาก เสียงเสียงแหบ
<laughs> นี่นะครับเดี๋ยวพาไปดูกัน
บรรยากาศดีมากเลยค่ะ ลองมาพักกันนะคะ เดี๋ยวดาวจะพาไปดูห้องพักกันนะคะ
อ่า
ห้องอะไรนะพี่ลุง
อ่าเดี๋ยวไปต่อเดินไปเรื่อยๆเลยครับเดินไปเรื่อยๆเลย
Lake Jacuzzi สี่ค่ะ เดี๋ยวดาวจะพาไปดูห้องนะคะ เฮ้ยบรรยากาศดีมากเลยนะคะ อยู่ที่จังหวัดราชบุรีนะคะ แล้วก็อยู่ไม่ไกลจากตลาดดำเนินสะดวกด้วยค่ะที่นี่
อ่า ห่างจากตลาดดำเนินสะดวกนี่ประมาณห้านาที
ค่ะ แล้วก็มีกิจกรรมด้วยนะที่นี่มีกิจกรรมปั่นจักรยานพายเรือ
อ่า
แล้วก็มี
นี่นะครับ
ฟรีอาหารเช้าด้วยนะคะเดี๋ยวดาวจะพามาดูข้างเอ้ยไม่ใช่ห้องนี้
อ่า ห้องไหนไม่ใช่ห้องนี้ป่ะ อ๋อห้องโน้นห้องโน้นเข้าผิดห้องดาว
อ๋อ ก็ผิดห้อง
ห้องโน้นห้องโน้นเออโน่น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 ห้องเบอร์สี่อยู่โน่น
อ๋อ
อ่าเดี๋ยวพาไปดูห้องพักกันนะครับโอ้นี่
เฮ้ยที่พักสวยนะเออ
ที่พักสวยมากอ่ะ
อยากให้ลองมาดูนะคะ
อ่า
ทุกคนเดี๋ยวดาวจะพาไปดูห้องพักกันนะคะ
อ่าเดี๋ยวพามาดูเลยดาว
ตรงนี้ก็เป็นน้ำพุนะ สวยมากถ่ายรูปออกมาสวยมากเลยค่ะ
อ่า
นี่
นี่นะครับ
นี่ตรงนู้นพระอาทิตย์ใกล้ตกแล้วนะคะ วิวดีมากเลยอ่ะ
ใช่ เดี๋ยวพาไปดูกันนี่ อ่าเดี๋ยวพาไปดูห้องกันนะครับ
เฮ้ย ตรงนี้ใช่ไหม
เออนี่นี่นี่
ห้องนี้ถูกแล้ว
เมื่อกี้เกือบไปเข้าห้อง ผิดเลย เออนี่เข้ามาด้านในก็จะเป็นอย่างนี้ห้องนี้ราคาเท่าไหร่นะ
ห้องนี้ราคา สี่พันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทค่ะ
ผิดไม่ใช่ สี่พันสามร้อย
อ๋อ สี่พันสามร้อย บาทค่ะ
เออ สี่พันสามร้อยห้าสิบ บาทเพราะว่าอีกอีกห้องหนึ่งจะเป็นสี่ สี่พันหนึ่งเออนี่
อ๋อ เปิดไฟ
นี่นะครับ
อันนี้ก็จะเป็นภายในห้องนะคะเดี๋ยวดาวเสียบคีย์การ์ดก่อนนะคะ
เออ อ่านี่นะครับคีย์การ์ด เออนี่
วิสว่างแล้ว สวยเลย
นี่นะครับ
ห้องอย่างดีเลยค่ะ มีทีวีด้วยนะคะข้างในห้องมีทีวี
อ่า
แล้วก็มีเก้าอี้ให้นั่งเล่นด้วย
มีแอร์ด้วยนะนี่อ่าเดี๋ยวพาไปดูด้านในกัน
มีแอร์ด้วยค่ะ เฮ้ย มีมินิบาร์ตรงนี้มินิบาร์ฟรีค่ะ
อ่านี่นะครับมินิบาร์
นี่ค่ะ ทานฟรีได้เลยเฮ้ยดีมากเลยข้างในห้องสวยเลยอะไฟสวยเลย
นี่นะครับ
นี่ค่ะมีมุม
เจอกระจกไม่ได้เลย
กระจกไม่ได้ต้องนั่งก่อนนั่นก็มีไดร์เป่าผมด้วยนะคะ
<laughs> เออ อ่าอ่ะเดี๋ยวพามาดูตรงนี้กันนี่นะครับอันนี้เป็นห้องน้ำ
นี่ค่ะ อุ้ยห้องน้ำอุ้ยห้องน้ำสวย
นี่นะครับโอ้เป็นบ้านแบบทรงไม้นะไม้แบบสวยมากเลยอ่ะ
ใช่ นี่ค่ะเป็นทรงไม้สวยเลยมีกระจกให้สองอ่างล้างหน้า
เออ อ่ะเดี๋ยวเดินออกไปข้างนอกกันนี่ครับเดี๋ยวพาเดินไปดูข้างนอกเดินออกไปนี่เจอน้ำแบบนี้เลยนี่ครับโอ้ยสวยมาก
วิวทะเลสาบค่ะ เปิดประตูออกมาเดินมาเจอวิวแบบนี้เลยค่ะโอ้
อ่า นี่นะครับ
นี่ไงเห็นแสงพระอาทิตย์ตกสวยมากเลย
อ่านี่นะครับสวยมาก นี
เฮ้ย่มากับแฟนนี่คือแบบบรรยากาศดีเลยค่ะ
พระอาทิตย์กำลังตกสวยเลยเนี่ยครับอ่ะ นี่นะครับอ่ะเผื่อใครอยากมานะครับผมทิ้งพิกัดไว้ให้นะครับคุ้มดำเนินรีสอร์ทนะครับจังหวัดราชบุรีนะครับอ่ะอย่าลืมติดตามคลิปต่อไปของเราด้วยครับรีวิวจริง by TripThailand รีวิวท่องเที่ยวที่สวย
ทุกวัน